สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพราะการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการอัดแน่นด้วยนักแสดงคุณภาพ จึงทำให้ข่าวงานเปิดวิกบิ๊กสามเดินทางมาถึง episode ที่ สาม ในวันนี้เลยค่ะ งั้นอย่ารอช้าละครดีมีคุณภาพจากช่อง สาม อยากอวดของดีอีกล็อตใหญ่ ๆ เลย
มาต่อกันที่ละครเรื่องนี้เลยค่ะ ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจชื่ออาจจะยาวไปนิด แต่ได้ตัวจี๊ดมากระชากติ่งกับการพบกันของสองคู่อลวน แมทภีรนีย์ เกรทวรินทร์และอาเล็กซ์ธีรเดชกับก้อยรัชวิน ทั้งสลับคู่ทั้งสลับร่าง เข้มข้นแบบพลาดไม่ได้สักตอนฮอตฉ่าต้องยกให้โพลีพลัสที่จับสามนางเอกสวยทะลุประหลอด นุ่นวรนุช คริสหอวังลีเดียมาสวยข่มกันหน้าจอแตกใน เพื่อนรักเพื่อนริษยา
เป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่เด็กนะคะ เรียนมาด้วยกัน แต่ก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ผิดใจกัน
บทบาทที่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะ สนุกมากค่ะ
เรื่องราวบางอย่างมาจากวงการบันเทิงจริง ๆ แล้วนะคะ ก็ยังมีสอดแทรกความสนุกเพื่อให้ความแซ่บมากขึ้น เพื่อนรักเพื่อนริษยาค่ะ
พีเรียดรสดีครบเป๊ะทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจัดให้ทั้งโรแมนติกคอมเมดี้สะใภ้จ้าว การพบกันครั้งแรกของหนุ่มโป๊บธนวัฒน์กับสาวตากลม น้ำตาลพิจักขณา เห็นภาพแล้วต้องบอกว่าพร้อมให้ฟินจิ้นกันกระจาย และลึกลับชวนสยองของพี่ไก่วรายุทธกับพระเอกชวนกรี๊ดติ๊กเจษฎาพรในบทของคุณชายผี ประกบคู่กับสิริต้าร่วมด้วยจอยเรลนี อาร์ตพศุตม์กระแตสุภักษรในเจ้าบ้านเจ้าเรือนค่ะ
เราพยายามแต่งตัวให้ตรงกับ character ของตัวละครในเรื่องชุด soft ๆเวลานั่งกินน้ำชาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าเรือนเป็นละครที่แปลกแหวกแนวเป็นรักโรแมนติกอาฆาตและพยาบาทชมกันตุลานี้แน่นอนครับ
ทายาทอสูรเวอร์ชันนี้ก็ไม่ยอมแพ้เบนซ์พรชิตาทุ่มสุดตัวกับบทคุณยายวรนาถเห็นเอฟเฟกต์แล้วต้องร้องอื้อหือห้อมล้อมด้วยนักแสดงเลือดใหม่จากกันตนา ไฟล้างไฟดราม่าเข้มข้นกับละครความแค้นรสหวานของแมดบอยโดยค่ายเมเกอร์เจสนุกลุ้นไปด้วยกันทุกตอนสู้ด้วยพระนางหน้าใสยกให้ผู้จัดพี่ก้องปิยะที่ส่งสองหัวใจนี้เพื่อเธอเข้าประชันมั่นสุดๆค่ะว่าความหล่อใสของมาริโอและมิ้นท์ชลิดาจะตรึงคนดูได้อยู่หมัดรักใครชอบใครก็รอเกาะขอบจอให้ดีรับรองว่าโผปีนี้ไม่ทำให้ผิดหวังจัดหนักจัดจริงวิกบิ๊กสามค่ะ